ต้องเลยมันสนุกมาวายู่มาตัวตีกับพี่อ้วนอยู่มาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงกันเดี๋ยวสว่างนีอ้วนโทรโทรบอกพี่อ้วนขึ้นกล้องเลยเดี๋ยวโทรบอกนอ้วนแป๊บนึงครับเออมามาสองรถเจ็ดบอกกอต้องสร้างสีสันให้วงการรถเจ็ดกว่านิดนึงแมันเลยทีนี้แหมเลือดสูบฉีดแล้วักมือเรียกเลยเขาเข้ามายังมันใช่ไหมบอกกอล ออยิ้มทำไมยิ้มโทรศัพท์นะน่โทรศัพท์อ่ะขางโทรศัพท์หรือเปล่าได้เรื่องแน่แนคนชอบใจกันใหญ่เลยพันสี่ร้อยคนดูใครชอบอ้วนเนี่ยกับพี่อ้วนเนี่ยไอ้นี่เลยใครอยากให้ใครอยากให้สร้างสีสันกับพี่อ้วนบ้างตีเฉพาะไกลนะคนไม่ได้ตีกันเลยกับพี่อ้วนนับถือกันแต่ว่าตีแค่ไกลนะบอกแล้วพี่บุ๊ดูแบตเตอรี่ด้วยครับจะหมดยังกาลังมันเลยทุคู่เลยครับแบบนี้ไอ้เหี้ยปวดท้องวะโอ้แต่พอเป็นพี่อ้วนซุปเปอร์เจียงนี่กีดกันเลยเป็นนางวักเลยเขาบอกเป็นนางวักเลย มันแน่เราฮน่าจะมันจัดๆขอให้ตรงกันครับลุ้นๆนี่นี่คุยละท่านสอเขาเขาเชิญเข้าในไลฟ์ติ่กับคาหน่อยครับเพราะผมผมไลฟ์กับเขาอยู่แล้วก็เขาถามเรื่องรอยสองรถเจ็ดมีหรือเปล่าครับมวยสุกคู่มันแน่แน่ได้เดี๋ยวเป็นคู่นี้ก็ได้ครับนะยังไงครับครับครับพัก่อนนลุ้นๆครับ ม่เป็นไรไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็ได้นะนอนนี้วครับเสียงอ้าอแงแล้วนอนแล้วพูดได้ไงถามดินอนแล้วพูดได้ไงนอนแล้วพูดได้ไงพูดถามดิมันแน่ใช่ไหมโอ้ทุกจัดเลย